สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะคะ วันนี้นะคะออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะคะ เอาผลสอบมาให้แม่อูดูนะคะ วันนี้ผลสอบออกแล้วใช่ไหมคะ นี่นะคะ แม่อูก็ได้ผลสอบอยู่ในมือแม่อูแล้วนะแล้วแม่อูก็ได้ดูเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้พ่อเอ็มเขายังไม่ได้ดูใช่ไหมออมเล็ตออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเอามาให้แม่อูคนเดียวนะเฌอเบ็ทเป็นไรคะ เป็นอะไรลูก พี่ออมเล็ตตีเหรอ ออมเล็ตตีน้องไม่ได้นะเข้าใจไหมคะ นี่นะคะ ผลสอบออมเล็ตนะ เดี๋ยวแม่อูจะให้ทุกคนไปดูพร้อมพ่อเอ็มเลยละกันนะ เอ้าพ่อเอ็มอยู่ในรถเหรอทำอะไรอ่ะ
ซ่อมรถจะเปล่า
เออซ่อมรถหรือเปล่าอ่ะลูก
ซ่อมเครื่องเสียง
เป็นอะไรเครื่องเสียงเป็นอะไรอ่ะ
มันมีจอมันดับทำสายขาดอ่ะมีอะไรมีอะไร
ออกมานี่ออกมานี่เร็วออกมานี่เร็ว
ร้อน
ร้อนไหมพ่อเอ็ม
มีอะไรให้ดูบอกก่อน
มีอะไรให้ดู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 ให้ดี
แว่นใส่แว่น
ต้องใส่แว่นเลยเหรอ แก่แล้วเหรอพ่อเอ็ม
โอเคแล้ว
นี่นะพ่อเอ็มวันนี้นะ เฮ้ย โอ้โหเล่นอะไรไม่เล่น
ฝา
เออ
แก้ว
เออ
เล่นตลก
เล่นมุกให้ลูกขำนะจ๊ะ เออ แบบนี้ก็ได้ด้วย <laughs> ยังไม่หยุดอีก เออ
โอเคพอละพอละ
ดู
มุกอันนี้ผู้ใหญ่เขาไม่ค่อยดูกันหรอก
เออ
ดูกันจนเบื่อละ
ดูดิขำอยู่นั่นแหละสองคนเนี้ย
อ่ะมีอะไรดูมีอะไรดู
นี่พ่อเอ็ม วันนี้นะ ผลสอบนะ ของออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเขาออกแล้วนะ รู้ไหม
พูดเรื่องผลสอบแล้วเริ่มเครียดละเริ่มเครียดละ
เออ เริ่มเครียดอะทำไงดีอะ
เพราะว่าออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเขา ออมเล็ตอะเขาไม่ใช่คนที่เรียนดีเท่าไหร่แต่เฌอเบ็ทพอใช้ได้
เออ เดี๋ยวเรามาดูกัน แม่อูยังไม่ได้ดูเลยนะ
อันนี้คือสอบกลางภาคใช่ไหม
สอบกลางภาคค่ะ
โอเคโอเค
พร้อมยังทุกคน
ถ้าดูทุกคนไม่เป็นทุกข์เป็นร้อนกันเลยนะมาดูที่คะแนนมันน่าอับอายแค่ไหน
ไม่รู้ตัวไงพ่อเอ็ม
นะขอดูหน่อยเอาของใครก่อน
นี่ เอาของเฌอเบ็ทก่อนดีกว่าเอ้ยเอาช่องออมเล็ตดีกว่า
เฌอเบ็ท
ช่องออมเล็ตก็ดูของออมเล็ตก่อนแล้วกันเนาะ
ขอออมเล็ตมาก่อน
แผ่นใหญ่ของออมเล็ตแผ่นใหญ่
ฝาอันนี้ก่อน
ภาษาอะไรเขานำเสนอนะ
อย่า
รู้สึกเขาดูเขามีความสุขนะพ่อเอ็ม
เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน
เร็ว
อ่ะพ่อเอ็มยังไงต่อนะ
ๆนะครับ
เอาออมเล็ตเป็นไรไม่รู้พ่อเอ็มเขาเสียใจเหรอเขาเรียนตกของวิชา
เขาน่าจะ เขาตกวิชาวิทยาศาสตร์นะครับผมนี่50คือผ่านนะครับได้เกรด 1นะแต่ว่าอันนี้ได้ 48ตกนะครับ
เออ อันนี้ 48สอบได้สอบอีกทีได้50พ่อเอ็ม
แล้วก็อันนี้แก้แล้วได้ถือว่าผ่านนะครับแก้มาได้ครึ่งนึงนะครับ
ไม่ต้องเสียใจนะลูกไม่ต้องเสียใจนะ
แล้วก็อันนี้ประวัติศาสตร์นะครับเต็ม100ได้20ครับผม
โอ้โห เรียนได้ไงไม่เป็นไรนะลูกนะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราไปเอาดีทางอื่นนะเดี๋ยวเราไปเป็นนักเต้น cover นะเต้นพวก dancing แบบลิซ่านะไม่ต้องเรียนเก่งมากก็ได้นะเอาดีทางอื่นเอาดีทางอื่นเราเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยไอดอลนะเนาะ
โอเคไหม หน้าตาดีก็พอแล้วไม่เป็นไรนะ ดูนะขนาดซ่อมแล้วยังได้2คะแนนอะคิดดูดิ
อ่ะ ไม่ซ่อมแล้วเขาก็ให้ผ่านแค่ครึ่งนึงแล้ว
ไม่ใช่วิทยาศาสตร์เธอเห็นไหมพ่อเอ็ม
นี่เธอเห็นภาษาไทยไหมเป็นคนไทยแท้ๆดู
ได้51
ฉิวเฉียด เกินมา2คะแนน
เออ
นี่นะครับแล้วก็ใช้เก่งๆเลยนะของออมเล็ตก็คือภาษาอังกฤษนะวู89นะครับ
89คะแนนแล้วก็อังกฤษ
แล้วก็จะมีภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนี่เห็นไหมแล้วก็คณิตก็ได้เก่งขึ้นนะครับเพราะเขาไปเรียนพิเศษคุ้มมองคณิตนะครับ
ใช่ อันบนก็มีคณิตนะพ่อเอ็ม
ออมเล็ตไม่อันนี้ แล้วก็คณิตศาสตร์ตรงนี้ก็เก่งขึ้นนะครับแล้วก็คณิตศาสตร์ตรงนี้ก็เก่งขึ้นน่าจะมาจากผลการ
คณิตศาสตร์ การเรียนคู่มองนะคะเออ
เรียนกูมองเนี่ย แต่เหมือนว่าวิชาที่ออมเล็ตตกมันจะเป็นวิชาที่แบบท่องจำนะครับเนี่ย
เอาจริงแม่อูก็ทำไม่ได้หรอก
เนี่ยพวกวิทยาศาสตร์พวกภาษามันต้องจำที่เขาสอนนะพวกอะไรเงี้ยต้องจำออมเล็ตจะไม่ชอบจำอะไรนอกจาก
ใช่
Roblox นะครับ Roblox เขาจะจำ Roblox ได้
เออ
อันนี้คือภาคภาษาไทยนะครับออมเล็ตเฉลี่ยแล้วได้
อ่า
66% นะครับได้อันดับที่ 13 ของห้องครับ
ได้ที่ 13 มีกี่คนคะออมเล็ต
ในห้อง
25
มี15คนนะ
มี
25
ในห้องมี25คนแต่เป็นห้องที่ไม่ได้ห้องที่เก่งมากนะเพื่อนออมเล็ตที่อยู่ม.1 ม.2 ที่เก่งๆเขาก็
ก็อยู่ห้อง9 กันนะ
ไปอยู่ห้องเก่งๆกันหมดแล้ว
ห้อง 8ห้อง9 นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
แต่ไม่มี
ออมเล็ตเขาถนัดอังกฤษเพราะเขาเรียนพิเศษภาษาอังกฤษด้วยเรามาดูอังกฤษกันครับ
เอาเหรอ เออ เรามาดูอังกฤษกัน
นี่เป็นภาควิชาภาษาอังกฤษนะออมเล็ตเขาเรียน2ภาษานะครับ
ขนาดเรียนภาษาอังกฤษ พิเศษนะ
English Program นะครับ ผ่านผ่าน ผ่านผ่านโอ้ผ่านหมดเลยได้ 84%
แต่ว่าการพูดของออมเล็ตยังไม่ได้นะพ่อเอ็มดู
แต่ว่าการ speaking นะครับก็ยังน้อยอยู่กว่าเพื่อนนะครับผมต้องไปฝึกพูดบ่อยๆนะ
ใช่ขนาดไปเรียนแล้วยังพูดไม่ได้เลย
ต่อไปจ้าหนู
ผลสอบ midterm ภาษาอังกฤษนะครับก็ถือว่าดีหมดเลยนะครับยกเว้นตัวของ speaking ครับ speaking เขาจะได้แค่60นะเต็ม100นะ
อืม
แต่ผลคะแนนเฉลี่ยของอังกฤษเขาได้อันดับ3ของห้องเลยนะครั
เออเย้ใครได้ที่หนึ่งคะได้ใครได้ที่หนึ่งในห้อง
บ
ท็อป
ท็อปนะ
ท็อปได้ที่1ท็อปก็คือเพื่อนสนิทของเขาเหมือนกันนะครับผม นี่เขาได้ที่3ของห้องนะได้
เออ
84% เลยพอกดเอฟเฟกต์ว่า ยาฮู
เออ
เดี๋ยวทำเสียงยาฮูดิ
อ่ะ
บักกะโหล
เออแล้วนี่นะคะผลการเรียนของเขานะภาษาอังกฤษดีนะเดี๋ยวแม่อูจะซื้อซิมเน็ตให้เขานะพ่อเอ็ม
อ่ะ พอ โอ้ยจริงปะเนี่ย
ใช่เดี๋ยวแม่อูจะซื้อให้เขา
โอเคได้แล้วก็พ่อเอ็มก็คิดว่าเนี่ยจากผลการสอบของออมเล็ต2ใบนะครับพ่อเอ็มคิดว่าจะส่งเขาไปเรียนเมืองนอกนะครับผมนะเก็บตังค์นะ
คิดว่า เหรอ บ้านนอกหรือเมืองนอก
เดี๋ยวออมเล็ตจะไปอยู่อเมริกานะครับผม
อเมริกา
บ้านนอก
เออ
ต่อไปอวดของน้องชิเบตบ้างเอาใบน้อยๆมาใบน้อยๆ
ต่อไปของน้องเชเบตของน้องเชเบต
เอา
เอาอันไหน
มาเอาไหนก่อน
เอานี่
อ่ะเอาวิชาอะไร
อันนี้ภาษาไทยก่อนภาษาไทยก่อน
อ่ะ
ผลการเรียนของชิเบตภาษาไทยนะครับสรุปว่า
ทำไมมันขาดงั้นไป
ขาดครับผมขาด
ขาดสอบไม่ผ่าน
สอบไม่ผ่านเอ้า
เอ้าอะไรแซวเล่นเฉยๆไม่เอานะแบบนี้ไม่ทำนะขอโทษก่อนขอโทษคนดูก่อนค่ะ
เชเบตมารยาทไม่ดีนะ ขอโทษก่อนขอโทษคนดูก่อนหนูทำอย่างนี้ไม่น่ารักนะเอาหยิบมาแล้วขอโทษคนดูหยิบให้พ่อเอ็มก่อน
เออขอโทษค่ะก่อนโอ้ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรขอโทษก่อน
ขอโทษคนดูก่อน ไม่เป็นไรขอโทษก่อนมันไม่น่ารัก
อ่ะขอโทษก่อนเร็ว
ขอโทษก่อน ขอโทษสวยๆค่ะเดี๋ยว ป๊าป๊าไม่ได้ทำหนูเฟี้ยงเองเมื่อกี้
เออ
หนูขอโทษก่อนลูก
ขอโทษก่อนเร็ว
ขอโทษก่อนเร็วๆขอโทษก่อนขอโทษไม่ผิดลูกขอโทษคนดูก่อน
ขอโทษคนดูก่อน ขอโทษคนดูก่อนเร็ว
ฮะ หนูไม่หนู
ขอโท
เอาไหมอย่างนี้ก็ไม่น่ารักหนูเฟี้ยงไม่ได้
ษ สวย
น้องเชเบตเขานิสัยเอาแต่ใจนะต้องดัดนิสัยอบรมเยอะๆเลยนะเพราะฉะนั้นพ่อไม่อ่านของน้องเชเบตแล้วกันนะครับ
ๆเออ
ขอโทษดีๆ
ขอโทษสวยๆโอเคสวยมากน่ารักมากอ่ะกอดเดี๋ยวกอดทีนึงเร็ว
สวยแล้วสวยแล้ว พี่ออมเล็ตก็ลอยลอดฝั่งไปแล้วนะครับผม
หอมแก้มเนี่ย อ้าวทำไมร้องใหญ่
เอาแล้วจะให้อ่านไหมจะให้อ่านไหม
เออร้องใหญ่เลยเป็นอะไรอ่ะลูก
ให้อ่านไหม ให้อ่านไหมเนี่ย
อ่ะอ่าน
วันนี้ก่อน
อ่ะอันนี้ก่อนอันที่เป็นรูที่ขาดอ่ะ
อ่านนี่ก่อน เราจะผลสอบออมเล็ตเฌอเบ็ทคือขาดสอบ
ไม่ใช
<laughs> ลุก่ขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อน
ไม่ใช่อ่ะลุกขึ้นก่อนเร็วอ่ะ
ลุกขึ้นเร็วยืนดู
เอาเล็ตมายืนดูของน้อง
มาเปลี่ยนนะ
ไม่เป็นไรมันเปลี่ยนไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โห
อ๋อมันเปียกน้ำไม่เป็นไรลูก
นี่ครับลักษณาลานะครับ คือน้องเฌอเบ็ทนะก็คือโอ้ย
เอ้ยที่เขาได้เยอะที่สุดก็คือคณิตศาสตร์ที่เราไปเรียน้มานะทุกคน
โอ แต่เขียนกับเขียนไทยกับอ่านไทยเห็นไหมที่พ่อเอ็มบอกว่าอยากจะ move มาให้พวกเขาอ่อนเห็นไหม
อืมใช่ใช่
เห็นไหมแต่คณิตศาสตร์ที่เขาไปอันนี้มาเขาเก่งนะครับเขาเรียนพิเศษคณิตศาสตร์กันมาเขาเก่งมากเลยนะนี่ดูดิ
ใช่
นี่ครับตัวภาษาไทยเขาจะยัง
อ่อนนะ
อ่อนๆอยู่นะครับ ที่พ่อเอ็มบอกว่าอยากให้เขาอ่านได้ไวๆนะครับ
ข้อ 7
อืม
เนี่ยเห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวทุกอย่างก็ phonics อังกฤษเขาก็ใช้ได้นะครับนี่อ่านอังกฤษเขาก็ยังอ่อนอยู่นิดนึงนะเรื่องการอ่านแต่การเขียนเขาก็ถือว่าดีนะครับ
ใช่
ก็
เขียนไม่ดีนะพ่อเอ็มเนี่ยเขียนภาษาไทย
สรุป
ไม่ใช่จี
ไม่เขียนนั่ง
คัดไทยเนี่ยคัดไทยมัน
ไม่หมายถึงเขียนอังกฤษ
อ๋อเขียนอังกฤษ
อ่า
วัดไทยนะ
โอเคก็คือจริงๆแล้วน้องเฌอเบ็ทนะที่เขาเรียนมาได้นะตอนแรกๆนะของอนุบาลหนึ่งนะเขาจะได้ที่หนึ่งถึงที่สามนะ
ใช่ใช่
อันนี้ก็ตกอันดับมาถึงที่10
อันนี้ภาษาไทยเขาตกมาเป็นอันดับที่10เลยนะแต่เขาไปหนักคณิตนะครับตอนนี้แล้วมาดูภาคภาษาอังกฤษของน้องเฌอเบ็ทกันครับ
น่าจะยากขึ้น ใช่ เออ
ภาคภาษาอังกฤษของน้องก็ได้ที่10เหมือนกันนะครับผม
ได้ที่ 10เหมือนกัน
math พวกคณิตศาสตร์ก็ถือว่าถ้าคะแนนโดยรวมอ่ะดีกว่าออมเล็ตทั้งสองแบบนะครับ
ถือว่าดีนะ ใช่
แต่ว่าอังกฤษก็สูสีแล้วอังกฤษก็สูสีแล้วแต่ว่ามันวัดกันไม่ได้หรอกครับมันคนละปีเนี่ยออมเล็ตได้ 84นะน้องเฌอเบ็ทได้83เนี่ยออมเล็ตจะได้เยอะกว่าน้องโดยภาคอังกฤษนะฮะ
ใช่ อืม มาเร็วลูกเร็ว นี่นะพ่อเอ็มเขาก็ดุไปนิดนึงนะคะเขาก็จะงอนงอนนิดนึง
อ่ะก็
โอเค
พ่อเอ็มแอบตกใจเฌอเบ็ทนะครับเพราะว่าจริงๆเฌอเบ็ทเขาจะอยู่ที่1 2 3ตลอดนะแต่ตอนนี้เขา
ใช่
drop ไปเยอะนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเราซื้อโทรศัพท์ให้จะมีส่วนหรือเปล่านะครับทำให้จิตใจเขาอาจจะคิดแบบออมเล็ตนะครับทำให้ผลการเรียนเขา
อืม
แต่ตอนนี้เราไม่คิดแล้ว
ตกลง ออมเล็ตก็ต้องปรับปรุงนะครับไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ภาษาอังกฤษนะเราต้องพยายามทำให้ดีที่สุดนะแต่ก็ไม่บังคับหรอกครับถนัดทางไหนก็ไปทางนั้นแล้วกันนะ
เออได้แค่นี้ก็โอเคแล้วไม่ตกก็พอยัง
ก็ ทุกคนเป็นยังไงบ้างครับที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าออมเล็ตคะแนนดีแล้วครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะเริ่มแย่ลงแย่ลงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็
ลูกก็ไม่ได้แย่นี่แล้วมาลูกแย่ลง
ไม่ถ้าเทียบกับตอนออมเล็ตอยู่สารศาสตร์แล้วก็ย้ายมากรพิทักษ์ตอนป.1 ป.2 ออมเล็ตดีกว่านี้เข้าใจไหม
เออเรียนสารศาสตร์แล้วออมเล็ตเก่งกว่านี้นะเข้าใจป่ะ
ออมเล็ตคือออมเล็ตต้องไม่ตกแล้วลูกคะแนนเต็ม100ออมเล็ตได้ต่ำกว่า50มันก็ไม่ได้เข้าใจไหม
อืม
เข้าใจไหมเดี๋ยวออมเล็ตก็ต้องปรับปรุงตัวเข้าใจไหมคะ
เออเข้าใจไหม
เข้าใจไหมไม่เป็นไรหรอกเข้าใจรู้แล้วไม่ใช่โวยวายแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหม
โอเคเนาะ
โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับผลสอบที่พ่อเอ็มก็
ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย
ไม่ได้คาดหวังแล้วปล่อยวางไปแล้วนะครับเพราะว่าไม่ได้แบบว่าอยากจะให้
เขาเก่ง
ลูกของเราไปเก่งดีเด่นไปเป็นหมอเป็นด็อกเตอร์อะไรเงี้ยก็เป็นอย่างที่เขาเป็นเขาอยากจะมีความสุขเนี่ยอย่างเขาอยากเล่นดินเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะโดนตี
เออ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพ่อเอ็มก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
โอเคนะคะบ๊ายบาย
subscribe ด้วยแล้วใครสอบได้เท่าไหร่คอมเมนต์บอกครับแต่ว่าคนที่สอบได้เท่าไหร่บอกว่าเก่งกว่าเลนมันไม่ใช่นะมันอยู่ที่มาตรฐานของแต่ละโรงเรียนด้วยอันนี้พ่อเอ็มก็บอกไปโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละสวัสดีครับบ๊ายบาย
แต่โรงเรียนไม่เหมือนกันนะ บ๊ายบายจุ๊บ
เดี๋ยวสอบปลายภาคทำให้ดีกว่านี้แล้วมาอวดเพื่อนๆเข้าใจไหมเข้าใจไหม เข้าใจไหมเข้าใจค่ะโอเคบ๊าย
เดี๋ยวก่อน
บ๊ายบายครับ
บายครับบ๊ายบาย